ครับเมนูวันนี้ก็จะเป็น เป็นจ่อมกุ้งนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นสุก แม่เคยสอนทำแบบ เขาเรียกว่าอุ อันนี้ผมจะมาประยุกต์ใช้กับไอเตาไมโครเวฟนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นใส่น้ำนะครับ นี่คือน้ำประปา ก็สำหรับอันนี้ก็จะเป็นจ่อมกุ้งนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ แต่นี้มันดิบอยู่ ก็จะใส่เข้าไปในนี้ โอ้ น้ำมันเยอะไป เดี๋ยวผมจะตักน้ำออกก่อนเราก็จะใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เอาฝาปิดนะครับ เอาน้ำออกอีกหน่อยนึง เอ ครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็ฝาปิด แล้วผมโรยพวกนี้ไปสักครึ่ง อันหนึ่งสุก ส่วนหนึ่งสุกอีกส่วนหนึ่งก็ดิบ โอเค นะครับ อ่าเสร็จอย่างนี้แล้วก็ เอาทั้งชุดนี้ไปเข้าไมโครเวฟเลยครับ อบไว้ประมาณยี่สิบนาที ครับผมเดี๋ยวผมเอา ผมจะเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เลือกเอาเป็น มาไว้ที่เตาอบดีกว่าครับ เพราะว่าเตาอบมันเป็นกระจก จะได้มองเห็นชัดๆก็ เอาใส่ถ้วยซ้อนกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้างบนก็ จะปิดด้วย ด้วยฝาแต่ผมไม่มีผมก็เลยเอาเป็นจาน ครับ โอเค อ่าก็จะใช้เป็นไฟ สองร้อยองศาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เป็น เป็นคอยล่างนะครับฮีตเตอร์ล่างแล้วก็ ไปที่ ยี่สิบนาทีเลย ครับผม ครับเดี๋ยวครบยี่สิบนาทีเรามาดูนะครับ ก็ น่าจะสุกนะยี่สิบนาที ครับผมครับ ครับตอนนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ แต่แม่จะเรียกว่าอุนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไง ว้าว อ๋อ หอม แต่ว่าปัญหา ปัญหาคือจะออกมายังไง โอ้ โอ้ เอ นะครับ ที่เหลือผมก็จะโรยเลยนะ โอเค ตอนนี้คือ กุ้งจ่อมของเรานี้ สุกเรียบร้อย ไร้กังวลเรื่องพยาธินะครับ ก็จะมา กินข้าวเช้ากันนะครับ อ่ะผมขอ เตรียม ข้าวเช้าแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมมากินข้าวด้วยกันนะครับ อันนี้เมนูก็จะมี กุ้งจ่อมแล้วก็ ไข่อะไรอะ ตำถั่วนะครับ ตำถั่ว ตำถั่วแต่กุ้งจ่อมนี้ไร้ปัญหาเรื่องพยาธิแล้วแต่ว่าตำถั่วนี้มี ปูนา โอเค ไม่เป็นไร อืม ข้าวห่อ โอ้เผ็ดเอาเรื่อง อยากกินกุ้งจ่อมกัน โอ้ร้อนร้อน โอ้หน้าตาดีนะ อืมกินใช้ได้ อืม อืม กินกับผักมัน อืม อืม ช่วงนี้ผักแพงมากเลยครับ อย่างไอ้ ต้นหอมอะแต่ก่อนมันสาม สามเขาเรียกอะไร สามมัดเล็กๆเนี้ย สามมัดเล็กๆนี้ยี่สิบบาท ตอนนี้กลายเป็นมัดละสิบบาทแล้ว อืม อืม อืมลูกโดดร้อน โอ้เผ็ดมาก อืม เดี๋ยวเอาเรื่อง <coughs> ส้มตำ อันนี้หลีกเลี่ยงพยาธิแต่ส้มตำ พุ่งเข้าชน อันนี้ซื้อมานะแต่ว่า อันนี้แขนแขน ลักษณะจะเป็นคนหรือเปล่า <laughs> แม่ค้าเขามี เขามีอะไรล่ะ เขามีความคิดแหวกแนวนะ แบบว่า คิดไปถึงน่าจะคิดถึงผัวแล้วก็เสียบตูดเข้าไป แล้วลงไปทอดเลย อ่ะผมกินให้ อืม วันนี้เผ็ดมาก อันนี้ที่เห็นเยอะๆนะครับเนี่ยมัน มีจ่อมกุ้งแค่ถุงเดียวนะครับแล้วก็ ที่เหลือเป็นผัก แล้วก็ ก้อยกุ้งดิบถุงหนึ่งเอามาผสมกัน เผ็ด เผ็ดอันไหนหน้า วิธีกินที่ถูกต้องเราต้องทำเป็นโบ แล้วก็อุ้ย อ้าว อืม อืม ลูกโดดหน่อยนึง โอ้ไม่น่าจะไหวแล้ว เผ็ดร้อนมาก โอ้ เอ๊ะเขาตั้งใจจริงๆนะนะ เขาตั้งใจเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปให้เป็นแขนไม่แขน แต่ไม่เสียบไม่อยากจะเสียบขา ตั้งแต่ เมื่อวันก่อนเมื่อวานแล้วก็วันนี้ พยายามจะเล่นหมากรุกให้ชนะเพื่อจะเอา เกมหมากรุกมาลง เล่นยังไงก็ไม่ชนะ ดันเมื่อวานมา เอออินเทอร์เน็ตของ True ไม่รู้เป็นไร หลุดทั้งวันเลยเมื่อวาน ไอ้เราก็นึกว่าเขาแกล้ง เราก็รอ ประมาณหกตาได้ เน็ตหลุดโดยไม่รู้ตัว แต่ช่องนี้มีแต่ ระดับเซียนๆระดับเทพๆมาเล่นเลย ประมาณพันสาม พันห้าพันเก้าพันแปดก็มี โอ้แบบ ผมสู้ไม่ได้เลยอะคือ ดักทางถูกหมดอะ อย่างกับรู้ว่าเราจะเดินไปทางไหน อันนี้อร่อยครับ อันนี้อร่อยแต่เผ็ด จอมกุ้ง <coughs> เดี๋ยววันหลังว่าจะทำแบบนี้ เอาเนื้อ เนื้อวัว เนื้อวัว คั่วเกลือครับ แม่พาทำที่บ้าน ตอนสมัยเด็กๆอร่อย น้ำน้ำไม่เยอะ เผ็ด โอ้ ผมต้องพอแค่นี้ครับ ข้าวก็หมดแล้ว เผ็ดก็เผ็ด อืม ขออีกคำนึง <coughs> ไอ อันนี้เขาบอกว่า ลดความดันนะไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ากินอันนี้เข้าไปเพื่อลดความดันแล้วก็ มีพริกด้วย พริกเข้าไปก็เพิ่มความดัน ครับก็ จะมากินแก้เผ็ดนะครับ เป็น ขนมปังเมื่อวานนะขนมปังฟู ทำเนื้อฟูครับเมื่อวาน ก็จะ เอาของลูกมา กินแก้เผ็ดหน่อย จิกมาหน่อยหนึ่ง โดบด้วยกาแฟ ต่อไป ต่อไปสักอีกประมาณ เดือนหนึ่ง ก็คิดว่าจะทำ สอนเขียนโปรแกรม โปรแกรมสำเร็จรูปใน Excel ครับผม ไม่รู้ว่ามีใครสนใจหรือเปล่านะ อืม หวาน นมหวาน อืม อืมอืม อืม อืม ข้างหน้าจะทำเป็น ขนมปังเป็นเนื้อเหนียวนุ่มดีกว่า อันนี้ฟูนไม่เหนียว อืมอร่อย อืม ทำเองกินเองนะครับ เมื่อคืนลูกชายก็จะกินแต่ว่ามันดึกแล้วเขาแปรงฟันแล้ว ก็เลยให้นอนไม่ได้กิน ก็ขอบคุณมากครับที่ <coughs> ติดตามที่ ดูคลิปผมจนจบแล้วก็ที่ เอ่อเขาเรียกอะไร กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ